แฟนลิเวอร์พูลช่วงนี้ก็คงจะแฮปปี้เป็นพิเศษนะครับแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะใจหายหน่อยๆในการที่เจอร์เก้นคล็อปป์เนี่ยประกาศอำลาทีมไปฮะแต่สิ่งที่มันชื่นหน้าชื่นใจนะครับแล้วก็เป็นที่โอ้โหตอนนี้เนี่ยเป็นที่รักใคร่ของแฟนๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจคนใหม่ก็คือเจ้าหนูคอนอร์ แบรดลีย์นะครับแบ็คขวาดาวรุ่งแบ็คขวาตัวสำรองที่ได้รับโอกาสในช่วงที่แบ็คขวาตัวจริงอย่างเทรนต์อาร์โนลด์เจ็บไปแล้วปรากฏว่าฟอร์มการเล่นมันดีมากๆดีถึงขนาดที่ว่าแฟนๆลิเวอร์พูลยกว่านี่เป็นกองหลังอนาคตคนใหม่ของวงการฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลเลยนะครับไปดูเรื่องราวของเจ้าหนูคนนี้กันหน่อยว่าเขามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วทำไมฟอร์มถึงดีขนาดนี้นะครับคอนเนอร์ แบรดลีย์นะครับต้องบอกว่านี่เป็นนักเตะเยาวชนของลิเวอร์พูลครับปีที่แล้วเนี่ยถูกลิเวอร์พูลปล่อยยืมให้กับโบตันวันเดอเรอร์แล้วก็ลงเล่นกับโบตันประมาณหนึ่งครับผลงานก็ต้องบอกว่าประมาณหนึ่งไม่ได้โดดเด่นอะไรมากเท่าไหร่นะครับซึ่งนอกจากเล่นกับโบตันครับแบรดลีย์ยังเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติไอร์แลนด์เหนือที่ลงเล่นไป10กว่าเกมแล้วด้วยแล้วก็ถ้านับผลงานกับโบตันเนี่ยลงเล่นไป53เกมยิงไป7ประตูนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานในลีกรองกับโบตันเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยแหละครับแต่ว่าคำถามคือว่าถ้าขึ้นมาในเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาจะเล่นได้ดีต่อเนื่องหรือเปล่าฤดูกาลนี้ครับเจอร์เก้นคล็อปป์ก็เรียกกลับมาแล้วก็ได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่มีชื่อเป็นตัวสำรองบ้างหลายครั้งแต่ว่าด้วยความที่ต้องยอมรับครับว่าแบ็คขวาชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเนี่ยทั้งเทรนต์อาร์โนลด์แล้วก็โจโกเมสเนี่ยก็ผลงานดีครับแล้วก็มีความสม่ำเสมอกันรวมถึงอาการบาดเจ็บของทั้งเทรนต์อาร์โนลด์แล้วก็โกเมสก็ไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บด้วยครับเขาก็เลยรอโอกาสอย่างอดทนสำหรับแบรดลีย์นะครับปรากฏว่าในช่วงปลายปีที่แล้วครับลิเวอร์พูลประสบปัญหาเรื่องของเกมรับครับแบ็กซ้ายเนี่ยทั้งโรเบอร์สันแล้วก็ซิมิคาเจ็บแล้วเจ็บแบบเจ็บยาวด้วยครับทำให้เจอร์เก้นคล็อปป์เลือกใช้โจโกเมสซึ่งปกติจะเล่นเป็นแบ็กขวากับเซนเตอร์เนี่ยจับโจโกเมสไปยืนแบ็กซ้ายครับเท่ากับว่าณตอนนี้โจโกเมสยืนแบ็กซ้ายและแบ็กขวาก็เหลือแค่เทรนต์อาร์โนลด์ที่เป็นตัวจริงตัวสำรองในตำแหน่งแบ็กซ้ายและแบ็กขวาเนี่ยไม่มีใครเลยครับก็เป็นโอกาสของแบรดลีย์ที่มีโอกาสขึ้นมามีชื่อในเกมหลายๆเกมที่ผ่านมาทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็บอลถ้วยปรากฏว่าโอกาสมันก็มาถึงเจ้าหนู 20 ปีคนนี้ครับเมื่อวันที่เทรนต์อาร์โนลด์บาดเจ็บฮะเทรนต์อาร์โนลด์เจ็บแบ็กซ้ายอย่างโรเบอร์สันและซิมิคาร์ยังเจ็บอยู่ครับทำให้โจโกเมสต้องไปเล่นแบ็กซ้ายแน่ๆแบ็กขวาเทรนต์ไม่อยู่มันก็เป็นโอกาสของเจ้าหนูแบรดลีย์คนนี้ที่ได้ขึ้นมาครับและเกมแรกที่เป็นตัวจริงรวมถึงหลังจากนั้นเนี่ยที่ได้ลงต่อเนื่องกันมาปรากฏว่าแฟนลิเวอร์พูลพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเจ้าหนูนี่มันนิ่งเกินอายุมันเล่นดีมันดีมากๆแล้วบางทีเนี่ยอาจจะดีเทียบกับเทรนต์อาร์โนลด์ได้เลยในตำแหน่งแบ็คขวาครับผลงานที่ว่าดีพอๆกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบรดลีย์ครับมีการเติมเกมรุกขึ้นมาแล้วมักจะสร้างแอสซิสต์หรือว่าสร้างโอกาสให้เพื่อนยิงประตูได้หลายครั้งแล้วเกมล่าสุดกับเชลซีนี่ทั้งยิงทั้งจ่ายด้วยก็ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามครับที่ลิเวอร์พูลก็น่าจะแฮปปี้และมันก็อาจจะเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายครับที่เจนคอปเนี่ยปั้นก่อนจะทิ้งไว้ให้กับลิเวอร์พูลนะเพราะว่านี่คือดาวรุ่งที่โดดเด่นขึ้นมามากในปีนี้เลยครับซึ่งเป็นจุดเด่นของเจนคอปอยู่แล้วในการดันดาวรุ่งดันนักเตะอะคาเดมี่ของหงแดงเนี่ยขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเทรนต์อาร์โนเคอร์ติสโจนฮาวิเอเลียตแล้วก็ล่าสุดคือคอนเนอร์แบรดลีย์คนนี้เนี่ยครับแล้วดีขนาดนี้ แฟนหงเริ่มบอกแล้วว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยคงไม่ใช่เทรนต์อาร์โนครับคนที่เดือดร้อนจากการที่แบรดลีย์เล่นดีแบบนี้อาจจะเป็นแผงมิดฟิลด์ครับเพราะว่าเจอร์เกนคล็อปอาจจะดันเทรนต์อาร์โนมายืนเป็น invert fullback หรือว่าเล่นเป็นมิดฟิลด์ไปเลยเพื่อให้แบรดลีย์เล่นแบ็คขวาและทีนี้เนี่ยตัวออกบอลก็มีทั้งแบรดลีย์มีทั้งเทรนต์อาร์โนแล้วก็มีทั้งแอนดรูโรเบอร์สันแบ็คซ้ายเท่ากับว่าเกมรุกมันจะหลากหลายขึ้นครับจะใช้ประโยชน์จากบอลของเทรนต์ได้ดีขึ้นด้วยก็เป็นสิ่งที่แฟนหง happy ครับไม่ว่าใครจะลงตัวจริงตัวสำรองแต่ผลงานแบบนี้เนี่ยเป็นการทิ้งท้ายนะครับของเจอร์เกนคล็อปได้อย่างยอดเยี่ยมเลยแม้ว่าฤดูกาลนี้ยังอีกยาวนะครับเส้นทางของลิเวอร์พูลยังมีให้ลุ้น4แชมป์แต่สิ่งที่เจอร์เกนคล็อปทำไว้ให้ครับไอความสำเร็จเนี่ยจะได้4แชมป์หรือจะได้กี่แชมป์มันต้องไปรอจบฤดูกาลแต่ณตอนนี้เดือนมกราคมผ่านไปเดือนกุมภากำลังจะมาเนี่ยการที่คล็อปปั้นเจ้าหนูแบรดลีย์ขึ้นมาและผลงานดีแบบนี้ก็น่าจะเป็นของขวัญที่มันจับต้องได้มากที่สุดในอนาคตครับถ้าเกิดว่าคล็อปไม่อยู่ทีมมีการเปลี่ยนแปลงก็จะเห็นแล้วว่าเด็กอะคาเดมี่โดยเฉพาะเจ้าหนูแบรดลีย์เนี่ยน่าจะโตขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมได้ในอนาคตนะครับแฟนหงทุกท่านเห็นว่าแบรดลีย์เป็นอย่างไรกันบ้างชื่นชอบในตัวนักเตะดาวรุ่งคนนี้ขนาดไหนก็ลองเม้นต์มาคุยกันหน่อยนะครับฝากติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางครับทั้งทาง Facebook YouTube TikTok เราจะมีเรื่องเล่าฟุตบอลแบบนี้ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศมาฝากกันฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วก็กด Subscribe Channel ด้วยนะครับฝากไปด้วยที่บอลเต็มแม็กครับ